ทุบวังทิ้ง ภาพตำหนักที่ตั้งเด่นอยู่กลางทุ่งนี้ คือวังวินเซอร์ หรือวังปทุมวัน หรือจะเรียกอีกชื่อว่า วังกลางทุ่งก็ได้ วังที่ประทับนี้เป็นวังที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงสร้างพระราชทานเป็นที่ประทับของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ ผู้เป็นพระราชโอรสเจ้าฟ้าชายพระองค์ใหญ่ ประสูติจากสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวี ผู้เป็นพระอัครมเหสี ชาวต่างชาติในสมัยนั้น เมื่อสัญจรผ่านไปมา ก็มักจะอุทานเป็นเสียงเดียวกันว่า นั่นวังวินเซอร์ เนื่องจากวังแห่งนี้มีสถาปัตยกรรมคล้ายคลึงกับพระราชวังวินเซอร์ แห่งสหราชอาณาจักร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ ทรงพระประชวรหนัก ด้วยพระโรคไข้รากสาดน้อย และสวรรคตลงอย่างกระทันหัน โดยขณะนั้นมีพระชนมายุเพียง สิบห้า พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา ผู้เป็นแม่ ทรงเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง เล่ากันว่าพระองค์ทรงพระกันแสงออกมาอย่างเสียงดัง จนน่ากลัวว่าจะสวรรคตตามพระราชโอรสไป ถึงขนาดให้ข้าหลวงนำฉากไปกั้นเป็นที่บรรทม ในพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาท เพื่อประทับเฝ้าพระบรมโกศ ทรงพระศพพระราชโอรสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า เมื่อมีการสถาปนาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขึ้น ซึ่งตรงกับรัชสมัยของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก พระองค์จึงพระราชทานที่ดินและวังแห่งนี้ รวมเข้ากับที่ดินแปลงอื่น ให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ใช้เป็นที่ประสิทธิ์ประสาทวิชาต่อไป เวลาล่วงเลยมาจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด หลังจากพระราชวังถูกยึดอำนาจจากคณะราษฎร เพื่อเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นระบอบประชาธิปไตย หลวงศุภชลาศัย ผู้เป็นอธิบดีกรมพละศึกษาในรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามได้มีแนวคิดที่จะหาพื้นที่ก่อสร้างกรีฑาสถานแห่งชาติขึ้น จึงมีการพิจารณาเห็นว่าที่ดินบริเวณวังวินเซอร์นั้นเหมาะแก่การสร้างเป็นสนามกีฬามากที่สุด ขณะนั้นบริเวณโดยรอบๆวังเป็นทุ่งนาว่างเปล่า โดยให้คนนับร้อยชีวิตมาทำการรื้อถอนวังที่ประทับรวมไปถึงสิ่งปลูกสร้างโดยรอบออกจากที่ดินแห่งนี้จนหมดสิ้น เยื้องมาอีกฝั่งทางถนนพญาไทเป็นที่ตั้งของวังสระประทุม ซึ่งเป็นที่ประทับของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาผู้เป็นแม่ ด้วยความอาลัยที่ต้องสูญเสียพระราชโอรสไปนั้น วังวินเซอร์ก็เปรียบเสมือนอนุสรณ์ถึงลูกชาย มองไปไกลๆ ได้เห็นยอดหลังคาของวังวินเซอร์ ก็ทำให้หายคิดถึงไปได้บ้าง แต่เมื่อรัฐบาลยืนยันที่จะทำเช่นนั้น พระองค์ทำได้แต่เพียงประทับอยู่ที่เฉลียงวังสระประทุม ฟังเสียงคนงานกระหน่ำทุบวังวินเซอร์อยู่ทุกเช้าค่ำ ด้วยหัวอกของคนเป็นแม่ พระองค์ถึงกับทรงตรัสกับนางข้าหลวงผู้ใกล้ชิดว่า ได้ยินเสียงเขาทุบวังลูกฉันทีไร มันเหมือนกำลังทุบใจฉันทุกที น้ำเสียงของพระองค์สั่นคลอน น้ำพระเนตรคลอ ด้วยความอัดอั้นตันใจ เล่ากันว่า ถ้าไม่จำเป็นพระองค์จะไม่เสด็จผ่านไปทางกรมพละศึกษา หรือหากจำเป็นก็ต้องผ่านไปและจะหันพระพักตร์ไปมองทางอื่น ปัจจุบันที่ดินบริเวณวังวินเซอร์ บางส่วนประกอบไปด้วยห้างสรรพสินค้ามาบุญครอง ซึ่งเช่าต่อจากจุฬา และตัววังที่ประทับคือสนามศุภชลาศัย ตามชื่อของหลวงศุภชลาศัย ผู้เป็นอธิบดีคนแรกของกรมพละศึกษา ถ้าชอบก็ฝากไลค์ ฝาก Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะคะ